เวลาตี้เฮาอายุนักขึ้นนะครับ เฮาก็จะมีความคิดความอ่าน มีสตินักขึ้นนักขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าประสบการณ์ทางชีวิต บางอย่างถ้าเฮายังยึดติดกับอดีต เฮาก็จะเป๋นทุกข์ แต่ถ้าบางอย่างนะครับ มันเป๋นบทเรียนตี้เฮาควรจะเฮียนฮู้ และเอามาปรับปรุงแก้ไขได้ในวันนี้ เฮาก็ควรจะแก้ไขและปรับปรุงไปในทางที่ดี สวัสดีครับ สวัสดี FC ของประสิทธิ์คนเมืองกู้คนเลยนะครับ วันนี้ผมลงพื้นที่นะครับ ไปหา FC จาวสวนคนเฒ่านะครับเนาะ ถามว่าเปิ้นฮู้จักผมได้ใด เปิ้นก็บอกว่าลูกสาวเปิ้นเปิดช่องของผมเนี่ยหื้อดูนะครับ ติดต่อผมมา ผมก็ไปดูนะครับ ไปดูนี่คือ ไปผ่อว่าเปิ้นใส่สาร จะใส่สารได้หรือยัง เป๋นอย่างใดพ่องนะครับนะ อันนี้ก็อู้กับมือกล้องว่าเป๋นประโยชน์เนาะ เป๋นประโยชน์แล้วก็เป๋นแนวทางตี้ดี ก็เลยว่า เอ๊ะ มาทำคลิปแบบนี้บอกหื้อกับปี้น้องจาวสวนน่าจะเข้าใจ๋กว่านะครับ ก๋านตี้จะใส่สารนะครับ ผมเกยบอกหลายคลิปละว่า ถ้าลำไยโป่งสามครั้ง หรือได้ใบสามชุดเนี่ย อันนี้นะครับ ลำไยจะเป๋นจ้อสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ แต่ถ้าลำไยโป่งสองครั้งเนี่ย โป่งสองเตื้อเนี่ย อันเนี้ยมันจะออกตึงดอกตึงใบ มันจะมีก๋านได้กดใบได้ต่อจ้ออะหยังเนี่ย แต่ส่วนมากส่วนใหญ่เนี่ย ปี้น้องจาวสวนของเฮาเนี่ย คือต๋อนนี้เนี่ย ปี๋นี้ฝนมันดีเนาะ หลายตี้ก็น้ำท่วมตวย หลายตี้ก็ลำไยโป่งได้สองรอบ จะใส่สารก่อนนะ แต่ถามว่าโป่งได้สองรอบเนี่ย จะใส่สารก่อนได้ก่อ ได้ครับ มันก็บ่มีปัญหาหรอกครับ ถ้าเฮาต่อจ้อดี แล้วก็ฮู้กะระยะเอาว่า ควรจะหื้อน้ำนักก่อ หื้อน้ำน้อยก่อ บ่ใจ้ว่าชิงดอกชิงใบไปใส่น้ำนัก อันนี้บ่ได้นะครับนะ ก็ควรจะส่งฮูปมาหื้อผมดูตางเฟซบุ๊กตลอดเลยนะครับนะ เอาละครับ ผมจะหื้อดูนะครับเนาะ สำหรับมือใหม่ ปี้น้องตังลำปางกาตี้ถามมาเนาะ แล้วก็ตังลี้ตวยว่า ออกจากงานมาเนี่ย มาทำสวนลำไย แต่บ่ฮู้ว่ามันโป่งได้กี่รอบนะ แล้วจะใส่สารดีก่อ อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ อ่ะ นะครับ อันนี้นะครับ ผมหักมานะ นับก้านนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือโป่งได้รอบเดียว โป่งได้รอบเดียวนะครับ อันนี้นะครับ โป่งได้รอบเดียวอยู่ บ่ควรจะใส่สาร และใบสีประมาณนี้นะครับ คือใบเปิ้นยังบ่เข้มแต๊เตื้อนะ ถ้าสมมติว่าเฮานับก้านนะครับ หนึ่งก้านนะครับ สองก้าน สามก้าน สี่ก้าน อันนี้แหละครับ โป่งได้แค่รอบเดียว ห้ามใส่สารเตื้อ ถ้าใส่สารบ่ดีแน่นอนนะครับนะ เพราะลำไยโป่งเตื้อเดียวเนี่ย จะใส่สารเนี่ย เอาตังค์ไปเล่นบ่ได้นะ มันบ่มีประโยชน์นะ ถึงออกก็ออกบ่ดี ผมแนะนำว่าควรจะหื้อลำไยนะครับ นี่ถ้าใผบ่ฮู้นะว่าลำไยโป่งสามรอบเนี่ย มันจะได้ประมาณกี่ก้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 เนี่ย ถ้าอย่างอี้เนี่ย ใส่สารเนี่ย มันจะขึ้นมาเป๋นสี่เหลี่ยมเลยนะครับนะ และใบตี้ควรจะใส่สาร ก็ควรจะเป๋นอย่างอี้นะครับ นับก้านดูนะครับ รอบแรกเนี่ย มันจะมีประมาณสี่ก้านนะ เนี่ย นับก้านแบบเนี้ย นับดูนะครับ เนี่ย หนึ่งก้าน เนี่ย สองก้าน เนี่ย นับดูนะครับนะ นับดู อย่างตี้ผมหื้อผ่อตะกี้เนี่ย ถ้ามันโป่งได้ครั้งเดียวเนี่ย มันจะมีประมาณสี่ก้าน ถ้าสองครั้งเนี่ย มันก็จะมีแปดก้าน เก้าก้านกา เนี่ย ประมาณเนี่ย ถ้าหากว่าสามครั้งเนี่ย โป่งได้สามชุดเนี่ย มันจะมี 12 13 ก้าน อันนี้ใส่เลยนะ ใส่เลย อย่างใดก็ตึงออก แต่ต้องสะสมอาหารก่อนนะครับ บ่ใจ้ว่า โอ้ มืดฟ้ามืดฝนพ่องไปใส่พ่องนะ บางคนอย่างคนตี้ผมไปเนี่ย ไปดูสวนคุณลุงเนี่ย เปิ้นจะใส่สาร เดือนนี้แหละนะ ถามว่าอาจารย์ประสิทธิ์จะใส่สารละนะ ผมผ่อละ ใบบ่พร้อมเตื้อ ผมก็บ่หื้อใส่เตื้อนะครับ พอวันนี้ผมไปดูหื้อ ลูกสาวเปิ้นโทรมาปุ๊บเนี่ย ไปดูหื้อ ใบพร้อมละ เขียวละนะ โป่งสามครั้ง จะใส่สารได้แล้วนะครับ ใบเขียวอย่างอี้เลยนะครับ เนี่ย ใบเขียวอย่างอี้เลยนะ จะใส่สารได้เลย แต่คุณลุงเปิ้นบอกว่าบ่ใส่เตื้อ วันนี้ก็ใส่บ่ได้ วันพูกก็บ่ได้ วันฮือก็บ่ได้ เปิ้นบอกอย่างอี้ ผมก็ถามว่าเพราะอะหยังครับลุง มันเป๋นวันเสีย วันบ่ดี ผมนี่กึ๊ดในใจ๋นะครับ มันบ่เกี่ยวครับ วันดีบ่ดีเนี่ย มันบ่เกี่ยว ผมทำลำไยสมัยใหม่เนาะ คือถ้ามันบ่ดีก็คือว่ามันโป่งเตื้อเดียว อันเนี้ยคือบ่ดี มันบ่เกี่ยวกับวันเสียวันบ่ดีหรอก คุณลุง ผมเข้าใจ๋ว่าคุณลุงเนี่ย ก่อนจะใส่สารก็ไปบอกเจ้าตี้เจ้าดิน มันเจ้าตี้เปิ้นมาจ้วยแต่งกิ่ง เปิ้นมาจ้วยพ่นสารหรอกครับนะ แต่เข้าใจ๋มันเป๋นเครื่องตี้ว่ายึดเหนี่ยวทางจิตใจ๋เนาะ แต่ถ้าหากว่าคุณลุงจะหื้อดีนะครับ ถ้าจะใส่สารเดือนพฤศจิกาเนี่ย ถ้าใบเปิ้นเขียว ใบเขียวอย่างอี้เนี่ย คือใส่ได้เลย บ่ต้องรอละนะครับ บ่ต้องรอว่าวันดีบ่ดี บ่เกี่ยวกั๋นแล้วครับนะ ถ้าคือว่าใบพร้อม ฟังปากนะครับ ถ้าใบพร้อม จะวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ อะไร ใส่ไปเลย แต่ถ้าใบบ่พร้อมเนี่ย ต่อหื้อวันดีนะกระจ่างนะ มันตึงบ่ออกเนอะ เข้าใจ๋เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ บอกหื้อ FC เข้าใจ๋กั๋นนะครับ ถ้ามันโป่งรอบเดียวเนี่ย นับก้านมันดูนะครับ มันจะมีสี่ก้านห้าก้าน อันนี้คือรอบเดียว บ่ต้องใส่สาร ถ้าสองรอบมันก็จะมีแปดก้านเก้าก้าน อันนี้ใส่สารได้อยู่ วัดใจ๋กั๋นนะครับ ต่อจ้อดีๆ กดใบดีๆ จ้อขึ้นนะครับ ดึงจ้อยืดจ้อดีๆ ได้อยู่ แต่ถ้ามันมี 12 13 ก้านขึ้นไป อันนี้โป่งสามครั้งละ อันนี้ใส่สารได้นะ เอาละ ทิ้งท้ายคำคมข้อคิดดีๆ ไว้ว่า ถ้าหากคุณนะครับ คนเฮาเนี่ย เขาจะทำอะหยังสักอย่างที่เป๋นไปได้เนี่ย เขาทำเลยครับ คุณคิดอย่างใด คุณสามารถทำสิ่งนั้นได้เสมอ คุณคิดว่าคุณจะทำได้ คุณก็ต้องทำได้ เพราะหากว่าคุณคิดว่าคุณทำบ่ได้นะครับ คุณบ่มีทางที่จะทำได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างเป๋นไปได้ คุณคิดว่าทุกอย่างทำได้ คุณทำได้แน่นอน เหมือนดังผม เหมือนอย่างกำสอนอาจ๋ารย์ของผมตี้สอนไว้ว่า ถ้าหากเฮาตั้งใจ๋ เฮามีความมุ่งมั่น แล้วก็เดินในแนวทางที่ถูกต้อง สิ่งนั้นประสบผลสำเร็จแน่นอน ขอบคุณครับผม